สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูอาหารอีสานของบ้านเรานะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูต้มเขียดนะคะ วันนี้นะคะเราจะต้มเขียดอีนานะคะ แถวบ้านเราเขาเรียกว่าเขียดอีนานะคะ ไม่รู้ว่าแถวภาคอื่นๆเรียกว่าเขียดอะไรนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีเขียดนะคะ แล้วก็มีแมงตับเต่านะคะ ถัดมาก็จะเป็นพริกแดงตำนะคะ หอมกระเทียมทุบ ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด น้ำปลาร้า ผงปรุงรส เกลือ ใบชะมวง ต้นหอม แล้วก็ใบกะเพรานะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งหม้อต้มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ตั้งหม้อใส่น้ำนะคะจากนั้นนะคะก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ตามด้วยพริกแดงตำนะคะ ต่อไปก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็หอมกระเทียมทุบลงไปนะคะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ใบชะมวงลงไปนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะให้เครื่องนะคะ ออกจัดๆก่อนนะคะ ให้เครื่องหอมก่อนนะคะ ให้เดือดอีกสักประมาณห้านาทีนะคะ แล้วเราจะใส่เขียดลงไปนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็กลิ่นเครื่องเทศนะคะ ก็หอมฟุ้งแล้วนะคะ เราก็จะใส่เขียดลงไปเลยนะคะค่ะ ตอนนี้นะคะ ต้มเขียดของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เขียดของเราก็ตัวเล็กๆนะคะ ไม่ต้องต้มนานนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ต้นหอมซอยลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบกะเพรานะคะจากนั้นก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ใส่ใบกะเพราลงไปแล้วหอมมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปกับเมนูต้มเขียดของเรานะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่โบพากินด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ